เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
ก็ใช้เอฟเฟกต์นี้
เป็ดอันเนี้ยได้ เนี่ยแม่ได้แล้วเป็ด เป็ดแม่งบางจะตาย
เป็นเมนูที่ไม่มีความเป็น
แดงไหนอ่ะ
ให้พี่กับเมเร่ประทับใจ สักครู่เดียว
ธัญพืชตราไร่ทิพย์
สีเขียวเหลือเยอะใช่ไหมเติ้ล โอเคกะทิก็ยังพอมีใช่ไหม โอเคนั้นเดี๋ยวทำเป็ดเขียว
เออเอฟเฟกต์ผีอ่ะตกใจ
น่ารักไหม
แล้วก็เอาจานนี้ไปใส่ในถังนะ
ใช้ฉันเถอะใช้ฉันเหรอ
ใช้
ฉันจะไป ทอดไก่ EAA ฉันละ
ทำอะไรกันสองคน
ทำไมถึงชอบ
อะไรเนี่ยถ่ายติด
แต่อันนี้ไม่ต้องให้มันสูง
พี่น็อตมันมีเหี้ยพี่น็อตมีเหี้ย
เน็ตกินขาเลยเกม
ยาสีฟันเทพไทยใช้เขียวปากสะอาด
มามาจำเรื่องใหม่ถ่ายบ้าง อุ้ยมีมือได้ไง
และดีสองสูงและกระสอบเอ็กซ์ตร้า300อร่อยคุ้มค่า
ฝ้าแดดสะสมต้องจัดการทั้ง3มิติด้วย
พี่มีอะไรอ่ะ
ช่วยลดเลือนฝ้าแดดให้ดูตื้นขึ้น
มันมีได้ไงโอ้โห
แป๊บนึง เพราะว่าเดี๋ยวไก่เป็ด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าจะดื่มน้ำเวียมั่นใจเนสเล่เพียวไลฟ์
เออเอฟเฟกต์คือดูเหมือนได้เห็น
Intelligent Micro Filter
เอฟเฟกต์นี่มันเอฟเฟกต์ฮาโลวีนเห็นว่ามันจะน่ากลัว
ไม่มีรสไม่มีกลิ่นสดชื่นเนสเล่เพียวไลฟ์
ถ่ายอะไรอ่ะติดลิขสิทธิ์เปล่า
อะไร
อย่าลืมกดติดตามช่องกัน